เกี่ยวกับเรื่องคำทักคำทักทายใช่ไหมเมื่อครั้งที่แล้วที่เราเรียนจบไปเนาะเป็นหนีห่าวหนีห่าวหนีห่าวใช่ปะแล้วก็คำศัพท์บางคำเนาะใช่ไหมพยากรณ์
ค่ะ
เออแล้วก็ตัวเองก็ทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วใช่ปะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราทวนกันก่อนนะครับวันนี้จะเป็นพยัญชนะอยู่ทั้งหมดหกตัวเนาะที่วันนี้ครูทีจะทวนก็คือตัวตัวแรกคือตัว G นะครับต่อมา T นะครับ T แล้วก็ C C G T C นะครับ G C C นะครับสามตัวนี้นะครับจะอ่าจะบวกกับสระที่เป็นสระตระกูลสระ E สระ U เท่านั้นนะลูกนะสระ E แล้วก็สระ U เท่านั้นนะครับตระกูลสระ E อ่าอะไรที่ขึ้นต้นด้วยสระ E นะครับอย่างเช่นสระยาสระอีสระเยานะครับอ่าสระยังเนาะเหล่านี้นะครับแล้วก็สระอืนะลูกนะอือืเยเยนแล้วก็ยินนะครับคำเหล่านี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูลองมาดูพินยินก่อนไวยากรณ์เห็นชัดเจนไหมเอ่ย
เห็นชัดค่ะ
เนาะเห็นชัดนะครับอ่ะสระอีกับสระอูเจอกันอีกับอูเจอกันเป็นสระอะไรลูกอิวอิวอิวสระอะไรเอ่ยสระอะไรเอ่ยได้ยินเสียงสระอะไรเอ่ยอิวอิว
เอียเหรอ
อิวอิว
อิว
อ่าสระอิวซีอิวซิวนะครับซีอิวซิวเนาะมาดูพยัญเอ่อวรรณยุกต์นะครับวรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งสองสามและสี่เนาะอย่างที่เราไล่เสียงไปมาหมาหมามาเนาะซิวซิวเสียงหนึ่งก็เป็นซิวนะครับซิวซีอีซีซิวซีนะครับคำนี้คำที่หนึ่งอ่านว่าซิวซีซิวซีนะครับคำที่สอง G บวกกับสระ E G E G E G G เสียงหนึ่งก็เป็นเป็นอะไรเอ่ยไวยากรณ์
จี
G G E G G เสียงสองมาหมาหมามา G แล้วก็ต้อง
จี
จีและมาหมาหมามาจี จีจีนะครับอ่าคำที่สองอ่านว่า จีจีนะครับจีจีนะครับอ่ะต่อมาคำที่สาม จีจีจีเหมือนกันเนาะชีอีชีชีเสียงที่สี่มาหมาหมามาชีฉีฉี ชีฉีฉีชีนะครับ ชีนะลูกนะคำที่สามอ่านว่าจีชี จีชีนะครับ ต่อมาคำที่สี่ชีสระอะไรเอ่ยอันนี้สระอี อันนี้สระอะไรแล้ว อากับโอรวมกันเอาเอา เอียวเอียวเอียวอีกับเอารวมกันเอียว เป็นสระเอียวเนาะซีเอียวเซียวเซียวเสียงที่สาม มาหมาหมามาเซียวเสียว เสียวแล้ว
เสีย
เสี่ยวนะครับเสี่ยวเนาะเสี่ยว ชีอันนี้เป็นไม่มีจุดเนาะมันคือสระอีนะลูกนะไม่ใช่สระอูเนาะก็ต้องเป็นชี ชี ชีเสียงหนึ่งก็เป็นชีเสี่ยวชี เสี่ยวชีนะครับเสี่ยวชีนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวทวนก่อนเนาะซิวสิ จีจี จีชี่ เสี่ยวชีนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยว วันนี้เรามาทวนพินยินกันก่อนนะครับต่อมาเสียงที่ห้า เอ็น จี เท่ากับตัวอะไรลูก เอ็น จี เท่ากับตัวอะไรเอ่ย งอ งออะไรลูก เท่ากับตัวงอ งองูนะครับ อีงอ อิง อีงออิงเนาะซีอิง ซีอิง
ซิน
ซีอิงซิงเนาะซิงเสียงหนึ่งก็เป็นซิงชีอี ชีชีเสียงหนึ่งก็เป็น ชี นะครับ
ชี
นะครับเป็นซิงชี ซิงชีนะครับอ่าต่อมาคำที่หก อีกะอังอีกะอังรวมกัน อางออังเนาะเอียงเอียงซีเอียง เซียงนะครับ
เตียง
อ่าเซียงเสียงหนึ่งก็เป็นเซียงจี พี่ฟ้าเปิดแอร์ร้อนว่ะ ร้อนมากเลย อีกับเอารวมกันกลายเป็นสระเอียวเนาะ จีเอียว เจียวนะครับ เจียวเสียงหนึ่งก็เป็น เจียวเนาะ กลายเป็น เซียงเจียวนะครับ เซียงเจียวเนาะ คำที่เจ็ด ซีอิงซิงเหมือนเดิมเนาะ ซิง แต่อันนี้เป็นเสียงที่อะไรลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ เสียงที่
สี่
เสียงที่สี่ก็เป็น มาหมาหมามาซิงสิงสิง
ซิ่ง
ซิงเนาะชีวีชีชีเสียงสี่มาหมาหมามาชีฉีชี
ชี่
ชี่นะครับคำนี้อ่านว่าซิ่งชี่นะครับซิ่งชี่ อ่าคำที่แปดสุดท้ายละ G E G G เสียงที่สี่มาหมาหมามา G จี จี
จี้
จี้นะครับ C V C C C เสียงที่สี่มาหมาหมามา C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  นะครับอ่านว่าจี้ชี่นะครับทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับพินยินนะครับคำที่หนึ่งซิวสิ ซิวสิ จีจี จีจี จีชี่อ่ะจีชี่ไม่ใช่จีชี่นะครับจีชี่ จีชี่ 小区小区星期星期香蕉香蕉兴趣兴趣แล้วก็继续继续อ่าโอเคเดี๋ยว เราไปดู คำศัพท์กันดีกว่าเนาะไปดูคำศัพท์กันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะให้ทำแบบฝึกหัดเนาะอ่าเดี๋ยวมาดู คำศัพท์กันเลยนะครับอ่ะคำที่หนึ่ง พยัญชนะตัวอะไรลูก
จี
ตัว G G นะครับ สระ E กับเอารวมกันเป็นสระอะไรลูกสระอะไร E กับเอารวมกัน สระ
เอียวเอ้ยใช่เอีย
อ่าถูกต้อง
<laughs> เอียวเฉย
สระ เอียวนะครับสระเอียวสระเอียวเสียงที่อะไรลูกเสียงที่อะไร ดูสิ
เสียงที่สี่
อ่าเสียงที่สี่นะครับมา หมา หมามาเจียวเจียวเจียว
เจี้ยว
เจียวนะครับคำว่าเจียวหมายถึง เรียกนะครับ หรือชื่อนะครับเรียกหรือชื่อนะครับต่อไป อ่าเป็นสองพยางค์แล้วเนาะพยางค์พยัญชนะตัวแรกตัวอะไรลูก
มัว
มัวนะครับมัวมัวบวกกับสระอะไรเอ่ย e n g เป็นงองู e งอ e งอ e งอ อิงนะครับ e งออิงเนาะ e งออิงมออิง มออิงมิงมิงเสียงที่ไหนลูก มิงเสียงที่ไหนเอ่ย
เสียงที่สอง
มิงเสียงที่สองนะครับมิงเสียงที่สองนะครับ มาหมาหมามามิง
หมิง
หมิงจื้อบวกอ่าตัวจื้อนะลูกนะจื้อ ถ้าหากว่าจื้อชื่อซื่อหรือจื้อชื่อชื่อรือบวกกับสระ อีนะลูกนะ สระอีสระอีจะกลายร่างจะกลายเสียงเป็นสระอือนะครับดังนั้นจื้อบวกกับสระอือจื้อ จื้อ จื้อนะครับอ่าไม่มีเสียงวรรณยุกต์เราจะออกเสียงเป็น ถ้าไม่มีเสียงวรรณยุกต์เราจะออกเสียงแค่ ครึ่งเสียง ออกเสียงแค่ครึ่งเสียงนะครับจื้ออึจื้อดังนั้นคำนี้อ่านว่าอะไรนะหมิงอะไรลูกหมิงอะไรเอ่ยหมิงอะไรเอ่ยหมิงจื่อนะครับหมิงจื่อหมิงจื่อแปลว่าชื่อนะครับหมิงจื่อแปลว่าชื่ออ่าคำต่อมา ตัวอะไรเอ่ยพยัญชนะตัวอะไร พยัญชนะตัวอะไรเอ่ย
ซือ
ตัวชื่อนะครับชื่ออ่า จื้อชื่อซื่อหรือจื้อชื่อชื่อรือบวกกับสระอีตัวนี้เนาะสระอีจะกลายเสียงเป็นสระ สระอะไรเอ่ยชัดชน
อือ
สระอือนะครับสระอือชื่ออือชื่อชื่อเสียงที่สี่เราได้เสียงเนาะมาหมาหมามาชื่อสือสื่อ
ซื่อ
ชื่อแปลว่าเป็นคือใช่นะครับอ่าเขาทำหน้าที่เป็น verb นะครับหรือคำกริยาเนาะอ่ะต่อมามออามาอ่าคำนี้เราเรียนไปยังเรียนไปยังเอ่ยเรียนไปยังเดี๋ยวเรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วเนาะมออามามาแปลว่าไหมนะครับมาแปลว่าไหมเนาะเป็นคำคำถามนะครับเป็นคำถามเนาะคำถามนะต่อไปพยัญชนะตัวอะไรเอ่ยตัวนี้ตัวอะไรลูกพยัญชนะตัวอะไรเอ่ยสกาย
ครับ
ตัวนี้คือพยัญชนะตัวอะไร
ลืมครับ
ตัวลืมครับตัวรือนะอ่าตัวรือนะครับตัวรือตัวรือรือบวกกับสระอะไรลูก R O เอ เอบวกนอหนูเออนอเออนอเออนอเอิน
เอิน
อ่าเออนอเอินรือเอินรือเอินเรนเรนเสียงที่เท่าไหร่ลูกเสียงที่สองนะครับเสียงที่สองมาหมาหมามาเรน
เหริน
เหรินนะครับเหรินเหรินหมายถึงคนนะครับเหรินหมายถึงคนอ่าเดี๋ยวทวนก่อนนะคำที่หนึ่งเจี้ยวเจี้ยวแปลว่าเรียกหรือชื่อคำที่สองเจี้ยวเป็น verb นะครับคำที่สองหมิงจื่อหมิงจื่อหมิงจื่อหมายถึงชื่อนะครับชื่อคำที่สาม ฮัลโหล ได้ยินไหมเอ่ย เด็ก
ได้ยินค่ะ
ๆอ่าคำที่สามพี่เนตรตะกร้าด้านหน้าครับ ครับผม คำที่สามชื่อ ชื่อ เป็นคือใช่ คำที่สี่ มะ มะ ไหม ไหม นะครับคำที่ห้า เหริน เหริน <coughs> คน นะครับอ่ะต่อมาคำที่หกลูก คำที่หก ชื่ออ่าสระเหมือนกับคำว่าเหรินไหมลูกสระเหมือนกันไหมสระอะไรลูก
สระเออ
สระเอินเนาะชื่อเอินเชินเซินเสียงที่สองมาหมาหมามา เชินเชินแล้ว
เฉิน
เฉินนะครับมัวบวกกับสระอะไรลูก สระ เออ มัวเออเม เมไม่มีไม่มีวรรณยุกต์เนาะเราออกเสียงแค่ครึ่งเสียงนะครับเป็นมอเมนะครับเฉินเม เฉินเมแปลว่าอะไร นะครับเฉินเมแปลว่าอะไรนะครับเป็นคำถามนะครับ คำที่เจ็ดอ่าคำที่เจ็ด คำที่เจ็ดอันนี้น่าจะได้อยู่นะสกาย คำที่เจ็ดอ่านว่าอะไรลูกคำที่เจ็ด คำที่เจ็ดอ่านว่าอะไรเอ่ย อูบวกกับสระออู อู โวโวเสียงที่อะไรลูก
ที่สาม
สามมาหมาหมามา วอ วอ
โหว่
วอวอแปลว่าอะไรลูกวอ วอแปลว่าฉันเนาะอ่ะแล้วคุณเธอล่ะคุณเธอใช้คำว่าอะไรนะ
หนี่
อ่านี่แปลว่าคุณหรือเธอนะครับคุณหรือเธอเนาะ วอแปลว่าฉันนะครับอ่ะต่อไปคำที่แปด R กับ O รวมกันอ่าเรียนไปแล้ว R บวก O เป็นสระ สระอะไรลูก สระเอาใช่ปะเอาเอาเลอเอา เลอเอาเราเราเสียงที่สาม เราเสียงที่สาม มาหมาหมามาเราเหลา
เหล่า
เหล่าชื่อ ชื่อบวกกับสระอือเหมือนกับคำว่าชื่อเลยใช่ปะแต่มันเป็นเสียงที่หนึ่ง ถ้าเป็นเสียงหนึ่งก็ออกเสียงชื่อเหมือนเดิมเนาะชื่ออือชื่อชื่อเสียงหนึ่งก็เป็นชื่อนะครับ คำนี้อ่านว่าเหล่าอะไรลูก
เหล่าชื่อ
เหล่าชื่อแปลว่า
คุณครู
คุณครูนะครับอ่าเหล่าชื่อเป็นคุณแปลว่าคุณครูนะครับคำสุดท้ายคำที่เก้าซีเวียนะครับอ่าอันนี้เป็นสระ เวียนะครับ สระอูเออสระอีบวกกับสระเอเวียเวียนะครับเวียนะครับซีเวียเซียเซียเสียงที่สองมาหมาหมามาเซีย เส นะครับเออบวกงองูเอองอเอิงชื่อเอิง เซิงนะครับคำนี้อ่านว่าเฉเซิง เฉเซิง มีครูแล้วก็ต้องมีนักอะไรลูก
นักเรียน
นักเรียนนะครับนักเรียนนะโอเคคำที่เก้าอ่านว่าเฉ เซิง เฉ เซิงเฉเซิงหมายถึงนักเรียนอ่ะเดี๋ยวทวนตั้งแต่คำที่หนึ่งถึงคำที่เก้าเลยนะครับ หนึ่งเจี้ยว เจี้ยว คำที่สองหมิงจื่อหมิงจื่อ คำที่สามชื่อ ชื่อคำที่สี่ มะ มะ คำที่ห้าเหริน เหริน คำที่หกเฉินเหมอ เฉินเหมอ คำที่เจ็ดวอ วอ คำที่แปด เหล่าชื่อ เหล่าชื่อ คำที่เก้าเฉเฉิง เฉเฉิง นะครับอ่ะเดี๋ยว นักเรียนกลับไปทบทวนด้วยนะครับเดี๋ยวครูทีจะส่ง วิดีโอที่เราอัดกันวันนี้เนาะ นะครับ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมีการสอบอ่านคำศัพท์นะครับสอบอ่านคำศัพท์ เนาะเป็นบทนี้แหละลูก เป็นบทนี้นะครับอ่ะต่อมาอันนี้เป็น คำนามเฉพาะนะครับเป็นคำนามเฉพาะอันนี้เป็นชื่อคนนะครับเลออีลีลีเสียงสาม ลีหลีหลี่ นะครับหลี่ เย่เย่เย่เสียงที่เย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 ่นะครับคนนี้ชื่อหลี่เย่นะครับหลี่เย่นะครับหลี่เย่ เนาะ ก็คือชื่อคนนั่นเองชื่อคนชื่อหลี่เย่นะครับนะอ่ะต่อมาอันนี้เป็นประเทศแล้วเนาะประเทศ ประเทศ วันนี้ครูทีจะมีประเทศมาให้หนูดูทั้งหมด สามประเทศก่อน นะสามประเทศก่อนนะครับ อ่าลองเดาดูสิประเทศที่หนึ่งคือประเทศอะไรลูก ประเทศอะไรชัชชน ประเทศแรก ชัชชนอยู่ไหมลูก
อยู่ครับอยู่ครับ
อืม ประเทศที่หนึ่งประเทศอะไรดี
เอ่ออันไหนนะไอที่ที่ครูเขียนว่าประเทศนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ ประเทศที่หนึ่ง
ซองกัว
จงกัวเก่งมาก อ่าจื้อบวกกับสระองจื้ออง
ใช่ครับ
จง จงเสียงหนึ่ง
จงกัว
อ่า จง เกอวัวกัวกัวเสียงสองกัวกัว
กัว กัว
อ่า จงกัวนะครับ อ่ะ เด็กๆดูคำว่ากัวก่อนนะครับ กัวหมายถึงประเทศนะครับ กัวหมายถึงประเทศ จงกัวหมายถึงประเทศจีนนะครับ จงกัวประเทศจีนนะครับ ข้อที่สองนะครับ โมบวกกับสระอะไรลูก เออบวกกับสระอี เป็นสระเอยเอยเอยเป็นสระเอยนะครับ โมเอยเมยเมยเสียงสามมาหมาหมามาเมยเหมยเหมยนะครับเหมยเหมยกัวเหมือนเดิมไหมกัวเหมือนเดิมไหมครับกัวเหมือนเดิมเนาะอ๋อเหมยกัวเหมยกัวเหมยกัวหมายถึงสหรัฐอเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาเนาะ
เหมือนเดิม
ยู เอส เอ นะครับประเทศสหรัฐอเมริกาครับอ่ะประเทศที่สามประเทศที่สามอ่านว่าอะไรดี
ไทกั๋ว
ไทกัวเธอไอไทยไทยเสียงสี่ไทยไถไถไทยไทยเกอวัวกัวกัวเสียงสองกัวกัวไทยกัวไทยกัวประเทศอะไรดี
ประเทศไทย
อ่าไทยกัวประเทศไทยนะครับไทยแลนด์เนาะโอเคไทยแลนด์โอเคอ่านทวนอีกครั้งหนึ่งประเทศที่หนึ่งจงกัวจงกัวประเทศจีนประเทศที่สองเหม่ยกัวเหม่ยกัวประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศที่สามไทยกัวไทยกัวประเทศไทยนะครับโอเคเด็กๆแคปหน้าจอนี้ไหมลูกแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอแล้วจดลงในสมุดด้วยนะเรียบร้อยยัง
ประเทศไทย เรียบร้อยครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับจดลงในสมุดเนาะอ่ะหน้านี้ด้วย อาทิตย์หน้าบอกเพื่อนด้วยนะมีการสอบคนที่ไม่ได้เข้าเนาะมีการสอบอ่านคำศัพท์นะครับสอบอ่านคำศัพท์นะโอเคเป็นของบทอันนี้แหละ บทนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวครูทีจะให้ทำแบบฝึกหัด ก่อน อยู่ไหนเอ่ยแบบฝึกหัด อุ้ย เด็กๆแป๊บนึงนะ เห็นคำตอบยังอะ
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นนะ โอเค แป๊บหนึ่ง อ่ะเด็กๆ เด็กๆแคปหน้าจอนี้ไว้นะครับแคปหน้าจอนี้ไว้ อันนี้จะให้ทำเป็นแบบฝึกหัดนะครับเป็นแบบฝึกหัด ให้เขียนลงใน สมุดของตัวเอง
ครูแชร์หน้าจอยังครับ
อ๋อขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ อ่า แคปหน้าจอนี้ไว้มีหกคำ มีหกคำนะครับคำศัพท์ให้หนูดูรูปเนาะดูรูปแล้วก็นำ ตัวเลือก A B C D E F นะครับลงมาเติมให้สัมพันธ์กับตัวคำศัพท์นี้นะครับโอเคปะ เข้าใจไหมลูก
เข้าใจแล้วครับ
อ่า แล้วส่งมาใน เอ่อ Google Classroom นะครับ เอ่อหัวข้อภาระงานวันที่แปดธันวาคมสองห้าหกสี่ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคนะครับโอเคนะอ่ะ ทีนี้เอ่อออกไปทำงานได้เลยลูกออกไปทำงานได้เลย โอเคปะ แล้วส่งกลับมาหาครูในหัวข้อพลังงานวันที่แปดธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับโอเค อ่า ถ้าเรียบร้อยแล้ววันนี้ครูทีขออนุญาต จบเพียงเท่านี้นะครับเหลือเวลาอีกสิบนาทีให้นักเรียนไปทำงานแล้วก็ส่งครูโอเคนะ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับออกจากหน้าจอได้เลยครับ